Hello สวัสดีนักเรียนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะครูอีฟมาฝากนิดๆหน่อยๆนะคะ เสริมจากครั้งที่แล้ว ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะ การแนะนำตัวเองไปใช่ไหมคะ ทีนี้การแนะนำตัวเองเดี๋ยวทบทวนก่อน มันมีทั้งหมดกี่ส่วนใครจำได้บ้าง มีกี่ส่วนลูก มี 3 ส่วน คือส่วนกล่าวทักทาย ส่วนอะไรคะ กล่าวแนะนำตัวเอง และส่วนสุดท้ายก็คือบอกว่ามาจากที่ไหนใช่หรือไม่ ทีนี้ในการกล่าวทักทายใช้ได้อะไรบ้างคะ Hi Hello ก็คือสวัสดี ไม่เจาะจงเวลานะคะ สามารถใช้ได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายเย็นใช้ได้หมดนะคะอ่ะ Hi ใช้สนิทหน่อย Hello ก็คือใช้แบบไม่ได้สนิทมากขนาดนั้น แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน โอเคไหมคะ แล้วทีนี้เจาะจงเวลาขึ้นมา Good morning คือสวัสดีตอนเช้า แล้วก็ Good afternoon คือสวัสดีตอนบ่ายใช่ไหม แล้วก็ Good evening คือสวัสดีตอนเย็นใช่ไหม ตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ใช้ได้ ทีนี้ส่วนที่ 1 กล่าวไปแล้วเรียบร้อย การจะบอกชื่อบอกได้กี่แบบ เหรอสองแบบเท่านั้น คือ my name is แล้วตามด้วยชื่อ แล้วหรือจะเป็น I am I am ตามด้วยชื่อ ถ้าย่อสั้นๆ ย่อได้ว่า am ตามด้วยชื่อ อย่างเช่น am Chalotorn I am Chalotorn แล้วแต่จะถนัดอันไหนใช้ได้เหมือนกัน โอเคไหมคะ ต่อมาส่วนสุดท้ายก็คือบอกว่าเรามาจากที่ไหน ใช่ไหม เป็น I am from I am from ฉันอยู่ที่ฉันมาจากแล้วก็ I come from F R O M นะคะตัวนี้ I come from ตามด้วยจังหวัดตามด้วยที่ประเทศที่นักเรียนอยู่ อย่างเช่น I come from กาญจนบุรี I am from กาญจนบุรี ได้หมดเลยนะคะ อันนี้ทบทวนนะคะ ทีนี้วันนี้จะมาพาเพิ่มเติมเรื่องอะไรนะ นักเรียนลงมาดูข้างล่างนะคะ ใช้ใบงานเดิมนะจ๊ะตรงนี้ค่ะคำถามและก็คำตอบ question and answer ก็คือคำถามคำตอบ ข้างบนเมื่อกี้ที่เราเรียนก็คือเราแนะนำตัวเองเอง โดยที่ไม่มีใครมาถามเลย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดเราเขินอาย เราแบบไม่ได้ไปทักก่อนหรือว่าไม่ได้พูดก่อน แต่มีคนมาถามเราอะเราจะฟังออกได้ยังไง แล้วเราจะตอบว่าอะไร วันนี้เรามาดูตรงนี้นะคะ มาดูตรงนี้กันคำถามที่หนึ่ง คำถามที่ 2 3 และก็ 4 วันนี้มี 4 คำถามนะคะ มาลองดู ถ้าเขาถามมาแบบนี้เราจะตอบยังไง โอเค คำถามที่ 1 ถามว่า How are you? How are you? แปลว่าอะไร How are you? How are you? แปลว่าอะไร คุ้นๆใช่ไหม Good morning. How are you today? คืออะไร คุ้นละ คุ้นละ How are you คือคุณสบายดีไหมนะคะ How are you? How are you? หรือนะคะ อาจจะไม่ใช้คำว่า how are you อาจจะใช้คำว่า how have you been? How have you been? โอ้ เขียนไม่ได้ ไม่สวยเลย งั้นไม่เป็นไร งั้นไม่เป็นไร ขยายเพิ่มได้ไหม หรือถามว่า How have you been? How have you been? อันนี้ก็แปลว่าคุณสบายดีไหม ได้เหมือนกันนะคะ คุณสบายดีไหม How have you been นะคะ หรือ How are you ก็คือถามได้สองแบบเนาะถ้านักเรียนได้ยินคำถามแบบนี้ ตอบอย่างไร คำทั้งประโยคทั้งสองประโยคนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น how are you หรือ how are อะไรในหายละ ไม่ว่าจะเป็น how are you หรือ how have you been คำประโยคสองคำนี้นะคะ ประโยคสองประโยค โอ้ยครูพูดผิด ประโยคสองประโยคนี้หมายถึงคุณสบายดีไหม จดนะ จดใส่ในนั้นเลยนะ คุณสบายดีไหม ไหม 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 คุณสบายดีไหมนะคะ จดลงไปนะ หาที่ว่างจดไว้นะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเกิดนักเรียนเจอคำถามนี้ให้นักเรียนตอบนะคะ ถ้าเกิดสบายดีตอบได้ว่า I am well. Well แปลว่าดีนะคะ ฉันโอเค ฉันรู้สึกดี หรือจะเป็น I am ตามด้วย fine ก็ได้นะคะ อ่ะ เมื่อกี้ครูบอกว่าไงนะ I am I am คือตัวนี้ I am โอ้ I am ตามด้วย well I am well ฉันสบายดี หรือ I am ตามด้วย fine I am fine I am fine แปลว่าฉันสบายดี I am ตามด้วย good I am good I am good แปลว่าฉันสบายดีเช่นกัน หรือนักเรียนจะย่อสั้นๆว่า am ก็ได้ ขยายนิดนึงนะคะ หรือนักเรียนจะย่อสั้นๆว่าอย่างนี้ก็ได้ apostrophe m am อย่างนี้ก็ได้สั้นๆนะคะ ตามด้วย well ตามด้วย fine หรือตามด้วย good ก็ได้นะคะ I am fine am well am good อย่างนี้ก็ได้ แล้วตบท้ายด้วยคำว่า thank you thank you นะคะ ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดมีคนมาถามครูยิปว่า hey how have you been ครูยิปจะตอบว่าอ๋อ I'm good thank you แบบนี้ อันนี้เป็นตัวอย่าง โอเคไหมคะ ผ่านหน้าคำถามนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้จดทันนะ จดตามครูนะคะ ถ้าไม่ทัน stop หรือกรอกลับมาก็ได้ โอเคไหม ฟังไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ครูจะลบตรงนี้ออกเพื่อที่มันจะได้ไม่เกะกะนักเรียน ต่อไปคำถามที่2ค่ะ เมื่อมีคนมาถามเราว่า What is your name? What is your name? What is your name? What แปลว่า อะไร ถูกต้อง is เป็นอยู่คือ นะคะ อะไรคือ your ของคุณนะคะ name name ตัวนี้นี่จำให้แม่นเลยนะ แปลว่าอะไร แปลว่าชื่อ นักเรียนได้ยินคำว่า name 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 what what name ฉันฟังตรงกลางไม่รู้เรื่องแต่ฉันฟังแค่คำว่า what กับ name รู้แล้วตอบได้เลย คืออะไร คืออะไรคะ อ๋อ ฉันต้องตอบชื่อแน่ๆ เพราะว่ามีคำว่า name ที่แปลว่าชื่อ ถูกต้อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเรียนได้ยินใครถามว่า what is your name what is your name what is your name อย่างเงี้ย นักเรียนตอบชื่อทันที โดยการตอบชื่อครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะ ให้ตอบได้กี่แบบคะ 2 แบบหลักๆนะ กับ 1 ย่อใช่ไหมตอบได้ว่าอย่างไร นี่10 นาทีแล้วเหรอเนี่ย หลุดอีกแล้วค่ะ ถึงการตอบชื่อ ลองคิดไว้ในใจนะ แล้วมันมีอยู่กี่แบบ 2 แบบหลัก ย่อได้1ลองคิดดู ลองนึกดูก่อน ระหว่างที่คุณครูเชื่อมต่อจอนะ ว่าจะถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเฉลยให้ฟัง ว่าตอบชื่อมีอะไรบ้าง มายัง ยังไม่มา มาแล้ว โอเค มาแล้วค่ะ อ่ะ แบบที่หนึ่งนะคะ ถ้าถามว่า what is your name ตอบทันทีว่า my แบบที่หนึ่งนะ my name is ฉันมีชื่อว่า จุดๆๆก็ตามด้วยชื่อ หรืออันที่สองก็คืออะไรคะ I am ตามด้วยชื่อ หรือย่อสั้นๆจาก I am เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เป็น am เฉยๆก็ได้และตามด้วยชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติตัวอย่าง เขาถามว่า What is your name? เจอหน้าเรา What is your name? รู้แค่ what กับ name ท้ายคำ ตอบได้เลยว่า 3 อย่างเลือกเอา My name is Chalotorn แสนเจวุฒิหรือ I am Chalotorn แสนเจวุฒิหรือสุดท้าย am Chalotorn แสนเจวุฒิก็ได้นะคะ นี่คือการถามตอบนะคะ2ประโยคด้วยกัน เนาะผ่านไหม ผ่านนะ นี่2แล้วนะ อ่ะ โอเค พร้อมที่จะไปต่อหรือยังคะ พร้อมแล้วนะ ต่อไปคำถามที่3 ถ้าได้ยินอันนี้ขึ้นมานะ ถ้าได้ยินอันนี้ขึ้นมา Where do you come from? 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 นักเรียนมาร์กไว้เลย Where where แปลว่าที่ไหน เพราะฉะนั้นเขาถามอะไรคะเนี่ย ถามสถานที่ come from ข้างบน ข้างบนที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ come from มาจากwhere do you come from แปลว่าคุณมาจากที่ไหนโอเคนะ มาร์กไว้ด้วยนะ จดตามครูนะ คุณมาจากที่ไหน จะตอบได้ก็ต้องตอบเป็นอะไรคะเมื่อเรียนไปละ I ตอบได้ว่า I come อันนี้ come นะ I come from I come from ตามด้วยชื่อจังหวัดชื่อประเทศถูกไหมหรืออะไรได้อีก I am from ฉันอยู่ที่ตามด้วยชื่อจังหวัดชื่อประเทศ หรือจะเป็นย่อก็คือ am from ก็ได้นะคะ อย่าลืมใส่จุด full stop ด้วยนะคะโอเค แค่นี้เองนะคะ Do you understand? เข้าใจไหมคะ เข้าใจ โอเคนะ จดตามครูนะ อันนี้ผ่านไหมคะ ผ่าน <laughs> โอเค ผ่านแล้ว ต่อมาค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ประโยคที่ 4 ประโยคคำถามที่ 4 ของวันนี้ มาอีกแล้วตัวนี้ค่ะ เหมือนกันเลย แปลว่าอะไรคะ อ่านว่า where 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 แปลว่าที่ไหน where แปลว่าที่ไหน เหมือนเดิมค่ะ ที่ไหน แต่ครั้งนี้มาเป็น where do you live คำนี้ พิมพ์ผิดนะ เป็นอันนี้แทนนะคะ live ตัวนี้แปลว่าอยู่อาศัย อยู่อาศัยนะคะ live ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นเขาถามว่าที่ไหนคุณอาศัย คุณอาศัยอยู่ที่ไหนนั่นเอง อันนี้ตอบได้ค่ะ คำตอบเหมือนข้างบนเลยอะ I เขาถาม live เราตอบ live ฉัน live อาศัยค่ะ I live in อยู่ที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี I live in กาญจนบุรี I live in บ้านเก่ากาญจนบุรี Thailand อย่างนี้ก็ได้ ได้หมดเลย Do you understand นะคะ กาญจนบุรีก็ได้ โอเคไหม ผ่านไหมคะ ผ่านนะ 4 คำถามนะคะ 4 คำถามวันนี้กับ 4 คำตอบ ซึ่งคำตอบเหล่านี้เราก็ได้ทำการเรียนและทำการแนะนำตัวไปแล้ว เพียงแค่เรามาลองฟังเฉยๆว่าถ้าเกิดเขาถามมาเราตอบยังไง แค่นั้นเอง โอเคไหมคะอ่ะทวนนิดนึงค่ะ ทวนนิดนึงค่ะ ก่อนจะไปทำแบบฝึกหัดทวนนิดนึงเนาะ ถ้าเขาถามว่า how are you how are you เขาถามว่า how are you แปลว่า คุณสบายดีไหม ตอบได้ว่าอะไรคะ คุณสบายดีไหม How are you how have you been คุณสบายดีไหม ตอบได้ว่า I am ตามด้วย well I am well I am fine I am good ตามด้วย ตบท้ายด้วย thank you แน่โอเคคำประโยคที่สองประโยคที่สอง What is your name What is your name name แปลว่าชื่อ เพราะฉะนั้นตอบการตอบชื่อของตัวเองคืออะไรคะ My name is ตามด้วยชื่อ หรือ I am ตามด้วยชื่อ หรือ am ตามด้วยชื่อ ว้าวทำไมพูดแบบนี้ <laughs> โอเค อ่ะ ต่อนะ ต่อนะ คำถามที่ 3 where ที่แปลว่าที่ไหนค่ะ Where do you come from Where do you come from คุณมาจากไหน เวลาตอบ I come from I come from ถามด้วย come from ตอบด้วย come from นะลูก I come from Thailand I come from กาญจนบุรี Thailand I come from บ้านเก่ากาญจนบุรี Thailand ได้หมดเลย ต่อมาค่ะ สุดท้ายค่ะ Where do you live Where do you live live นะ ตัวนี้นะ Where do you live Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน Where do you live? คุณอาศัยอยู่ที่ไหน หรือมาจากไหนก็ได้ มันจะคล้ายๆทำนองกัน แต่ว่าอันนี้จะเจาะจงแบบ Where do you live? คุณอยู่ที่ไหน คุณอยู่ที่ไหน อะไรอย่างเงี้ย อยู่อาศัยอยู่ที่ไหน ประมาณนั้นนะคะ ตอบค่ะ ถ้าเขาถาม live ได้ยินว่า live เราก็ต้องตอบเป็น I live ไม่ใช่เป็น I come เหมือนข้างบนนะคะ ถามคำตอบคำ ถาม live ตอบ live เป็น I อะไร I live in ฉันอาศัยอยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็น I live in กาญจนบุรี Thailand I live in บ้านเก่ากาญจนบุรี Thailand I live in ไซโยกกาญจนบุรี Thailand ก็ได้ โอเคไหมคะ ถาม come from ตอบ come from ถามคำตอบคำ ถาม live ตอบ live โอเคไหมเนาะโอเค ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม เดี๋ยวทักถามครูส่วนตัวได้นะคะ หรือจะคอมาก็ได้ โอเคไหมคะ วันนี้เรียนไป 4 ประโยคนะคะ ในการถามตอบการสนทนา โอเคเนาะ ทีนี้นะคะ งานที่คุณครูจะให้พวกเราทำนะคะ คืออะไร คืออะไร เดี๋ยวครูนะคะ จะส่งคำถามไปให้นักเรียน แล้วให้นักเรียนเขียนคำตอบ โดยคำตอบนั้นนะคะ ก็คือต้องตอบเป็นข้อมูลของตัวเอง โอเคไหม อย่างเช่น สมมุติคุณครูถามข้อที่1นะ โจทย์ข้อที่1 ครูถามว่า How are you? How are you? แปลว่าอะไรคะ How are you? How are you? ก็คือคุณสบายดีไหมใช่ไหม เวลานักเรียนตอบนะคะ ครูก็จะมีไอ้นี่ให้ ตอบก็คือ answer ใช่ไหม ขีดเส้นใต้2เส้น นักเรียนก็ตอบมาเลย เวลาเจอ how are you นักเรียนจะตอบว่ายังไง ถ้าไม่ได้ไปดูที่ไหนคะ ดูตรงนี้ง่าย เห็นไหม How are you ตอบได้ I am well I am fine I am good ตามด้วย thank you จะเอา I am อะไร ณ ที่นี้ครูจะตอบว่า I am well ฉันสบายดีนะคะ ก็ตามด้วย thank you apostrophe จบแล้ว โอเคไหมคะ นี่คือตัวอย่างนะ โอเคค่ะ 4 ข้อนะคะ เดี๋ยวครูจะ เอ้ย ไม่สิ ครูจะให้ไป 5 ข้อเลย จะได้เก็บคะแนนแบบเต็มๆเลย โอเคไหมคะ นะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งภาพประกอบกับวิดีโอนี้ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามเพียงแค่ 5 ข้อเท่านั้น โอเค Do you have question? หนูมีคำถามไหม ถ้าไม่มี เดี๋ยวเราเจอกันสัปดาห์หน้า โอเคนะคะ See you next time. Goodbye. สัญญาณเตือนแล้วป.6 นี่มีเตือนตลอดเลย